ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ซึ่งอายุ แปด ปีแล้วมันใหญ่โตมโหฬารมาก คือแบบผมโอบไม่รอบเลยนะครับ เป็นไม้ที่โตมาก โตเร็วมาก แล้วก็พอดีมีบางท่านถามเข้ามานะครับ ว่าที่สวนได้ปลูกไหมไม้ชนิดนี้ ผมก็ลืมไปเลยว่ามีไม้ชนิดนี้อยู่ในสวนนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปสักทีว่ามีไม้ชนิดนี้นะครับ เดิมทีตอนสร้างสวนแรกๆนะครับ ผมก็ปลูกไปหลายสิบต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมบ่อน้ำบ้างแบบนี้แหละ ประตูทางเข้าสวนทางออกสวนนะครับ ใส่สองฝั่งเลย ประตูทางเข้าเนี่ยปลูกซ้ายขวาก็เป็นสองต้นอย่างนี้นะครับ ประตูทางออกก็ปลูกซ้ายขวาเป็นสองต้น โซนที่จะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างในอนาคตอย่างเงี้ยผมก็ปลูกไว้ เพราะว่าคิดว่ามันเป็นไม้ที่โตเร็ว แล้วก็ใหญ่มาก ให้ร่มเงาอลังการ <laughs> อลังการงานสร้างมาก ทรงพุ่มมัน แต่ว่าพอปลูกไปได้สักสามปีนะครับ มันโตเร็วมากเลย เร็วกว่าไม้อื่นๆ แต่กิ่งก้านสาขาไปบดบังไม้อื่นๆนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้ที่อยู่ใกล้ๆนี่โตไม่ได้ เพราะมันโตเร็วเกินไปนี่แหละ แล้วก็เลยตัดสินใจตัดบางส่วนออกนะครับ ผมโค่นทิ้งเลยในสวนผมนะครับ ในโซนที่ไม่เหมาะสม ก็เหลือ เหลืออยู่หลายต้นอยู่นะ ที่ ที่อยู่ในแบบนี้ริมบ่อน้ำเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปบดบังต้นอื่นสักเท่าไหร่ แต่ว่านี่มัน มันบดบังต้น ต้นสักต้นนี้ยังไม่โตเลย เพราะอยู่ใต้ทรงพุ่มของเขา อ่ะ ต้นจามจุรีนะครับ หรือว่าต้นฉำฉา หรือว่าต้นก้ามปูนั่นแหละ ชื่อจริงๆเขาเรียกกันจามจุรีอินเดียนะครับ ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ไม้เมืองไทยนะครับ ไม้มาจากต่างประเทศนะครับ ถ้าในเมืองไทยเขามีจามจุรีสีทองนะครับ พวกต้น ต้นอีซึก ต้นทึกนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าจามจุรีอินเดีย ดูนะครับ ผมโอบไม่รอบแล้วนะครับ ดูเทียบกับมือผมดิ แปดปีมัน โอ้โห ใหญ่อลังการมาก ใครปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน คิดว่าจะให้มันร่มเงาก็ระวังด้วยนะครับ กิ่งก้านของเขา อ่า ไม่ได้เหนียวสักเท่าไหร่นะ หักได้ฉีกลงมาได้เวลาลมแรงๆเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เหมาะสมริมบ่อนงบ่อน้ำแบบนี้ โอ้โห เขาให้ร่มเงาดีมากเลย ผมเคยไปเจอต้นใหญ่ๆแบบ โอ้โห ใหญ่ขนาด องค์ใหญ่เลยนะ แบบ สี่ห้าคนโอบเลย แบบทรงพุ่มเขากินพื้นที่ไปเป็นงานเลย คือแบบริมบ่อน้ำอย่างเงี้ยก็เต็มเลยทรงพุ่มเขาอะ คือต้นไม้อื่นๆที่อยู่ใต้ทรงพุ่มเขาก็โตไม่ได้เลยนะครับ เขาปกคลุมได้หมด ก็ถือว่าเป็นไม้ <laughs> ที่โตโตเร็ว น่าปลูกเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องดูด้วยมันเป็นไม้ต่างถิ่น แล้วก็มันแตกกิ่งก้านสาขา กินพื้นที่ได้เยอะนะครับ ของผมเนี่ย ตรงนี้ที่เหลือไว้ก็เพราะว่ามันอยู่ริมบ่อน้ำนั่นแหละ เพราะว่ากิ่งส่วนใหญ่เขาก็แตกทรงพุ่มไปในบ่อน้ำด้านนู้นนะครับ เวลาเขาออกดอกเนี่ย โอ้โห สะพรั่งมากเหมือนกัน ดอกสวยแล้วก็เป็นแหล่งผลิตน้ำหวานให้ผึ้งได้ด้วยนะครับ ใบของเขาถ้าใครปลูกพื้นที่โล่งๆหน่อยไม่ได้เป็นบ่อน้ำอย่างนี้ ใบของเขาร่วงหล่นลงมาทำเอาไปทำเป็นดินปลูกต้นไม้ได้ด้วย ทำเป็นปุ๋ยได้ด้วย เพราะว่าใบเขามีไนโตรเจนเยอะนะครับ ผลของเขาฝักของเขา มีสารอะไรล่ะ สารแทนนินหรือสารอะไรสักอย่าง สัตว์ป่ากินได้ ผลของเขาวัวควายพวกนี้กินได้กวางเก้งพวกนี้กินได้นะครับ ผลของเขา อ๋อ แล้วก็อะไรอีกล่ะ กิ่งก้านสาขาของเขา สามารถเลี้ยงครั่งได้ อ่า เออ ผมนึกออกแล้วเมื่อก่อนที่ผมปลูกอ่ะ มันมีอีกโซนหนึ่งที่ของผมมันติดอ่างเก็บน้ำ น้ำจะอยู่ด้านนู้นนะครับ คือมันจะไม่ไปบดบัง ต้นไม้อื่นๆ เมื่อก่อนคิดว่าจะปลูกเป็นสิบยี่สิบเลยตรงริมบ่อ ริมอ่างเก็บน้ำตรงนั้นนะครับ คิดว่าจะเอาไว้เลี้ยงครั่งแหละ ปล่อยครั่งเลี้ยง เพราะว่าเห็นเขาเอาครั่งไปปล่อยแล้วมันโอ้โหเต็ม เต็มหมดเลย เขาเลี้ยงสักปีหนึ่งมั้ง ปีกว่าๆแล้วเขาก็ มาตัดกิ่งออก โอ้ขายครั่งได้ตังค์กันเยอะแยะ <laughs> ก็คิดไว้ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ปลูกหรอก เพราะว่าไอ้ริมบ่อน้ำตรงนั้นไปปลูกไม่ได้ ไปปลูกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคันบ่อน้ำ รากเข้าไปถึงไหนเดี๋ยวน้ำจะซึมออกตามคันบ่อนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผน ก็เหลือไม่กี่ต้นหรอกในสวน แต่ว่าต้นนี้ ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆละ ดูดิ เมล็ดของเขาร่วงหล่นลงมาก็เกิด เกิดเอง เมื่อก่อนผมก็ <laughs> ไปเก็บเมล็ดมานะ ไม่ได้ไปถอนต้นแบบนี้มาด้วย เก็บเมล็ดมาเพาะเองเลยต้นนี้ โอ้ดูดิ จามจุรี เห็นเขาปลูกขายใบกันด้วยนะ ที่เขาปลูกเป็นแบบเป็นแปลงเลยนะครับ ปลูกเฉพาะจามจุรีเลย ฤดูใบเขาร่วงลงมาเนี่ยก็กวาด กวาดแล้วก็บางคนก็ขายทั้งใบเลย ให้เขาไปไปคลุกผสมดินปลูกต้นไม้ บางคนก็ไปปรุงเป็นดินปลูกต้นไม้ก่อน ปรุงเป็นปุ๋ยก่อน บางเจ้าก็เลี้ยงครั่งไปด้วยเลย ได้ทั้งครั่งได้ทั้งใบของเขา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้นะครับ ที่ถ้าใครมีพื้นที่เหมาะสมค่อยไปปลูกเนาะ ริมบ่อดงบ่อน้ำก็พอได้อยู่มันโตโตเร็ว แตกทรงพุ่มกิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาดี เนื้อไม้เขาก็ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ เห็นเห็นหลายที่นะ เอ่อเขามาซื้ออ่ะคนคน เอ่อนอกพื้นที่นะครับ มาหาซื้อเหมาต้นเลย ต้นหนึ่งสามพันบ้างห้าพันบ้างหมื่นบ้างนะครับ ตามตามแต่ขนาดและความสูงว่าเนื้อไม้จะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เขาเอาไปยันกิ่งอ่ะเขาเหลือไว้กิ่งขนาดแขนนี่ยังยังไม่เหลือให้เลย <laughs> คือเขาเอารถ รถหกล้อมาขนเอาหมดเลย คือ ไอ้ท่อนใหญ่ๆเขาก็เอารถเครนยกขึ้น กิ่งเล็กๆเขาก็เก็บเก็บหมดเลย <laughs> เขาก็ไปแปรรูปเป็นแผ่นนะครับทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อ่าด้วยความว่ามันเป็นไม้ไม้ต่างประเทศนะครับ เคลื่อนย้ายได้ไม่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่มีกระบวนการ วุ่นวายด้านกฎหมายนะครับ แปรรูปขายได้ ส่วนกิ่งเล็กๆเขาก็ไปเผาทงเผาถ่าน ดูดิ กิ่งก้านสาขาร่มเงา มีอีกต้นหนึ่งนะผมปลูกริมน้ำเหมือนกันแต่ยังไม่โตเพิ่งปลูก เดี๋ยวไปดูต้นต้นนั้นด้วย โหแต่ต้นนี้ นี่ก็อีก ต้นหนึ่งนะครับ สามสี่ปี ต้นนี้อยู่ตรงแบบดินไม่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับคันบ่อเป็นลูกรัง ก็ปลูกจากต้นเล็กๆเหมือนกันกำลังโตเนี่ยเขายื่นออกไปหาแสงได้แล้วคือตั้งใจเลยว่าปลูกตรงนี้เขาต้องโน้มออกไป ตรงบ่อตรงนี้นะครับ วาดหวังไว้ว่าอนาคตตรงนี้ถ้าเขาโต ใหญ่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะไปทำ กระทงกระท่อมบนต้นไม้ต้นนี้ได้ที่คิดไว้นะครับมุมนี้ก็น่าเหมาะนะขึ้นไปนั่งแล้วก็ จิบกาแฟกาแฟให้อาหารปงอาหารปลาได้สำหรับบ่อน้ำตรงนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอีก ไปดูแบบต้นใหญ่ๆเขาเลยไหม มันอยู่แบบอ่าในอ่างเก็บน้ำชุมชนผมนี่แหละผมพาไปดู มีอยู่สองต้นมั้งผมเห็นตั้งแต่ต้นขนาดนี้ ผมเห็นตั้งแต่ตอนผมยังเป็นเด็กเลยนะครับต้นขนาดนี้ด้วยความที่ว่าเขาโตเร็วนะครับจากต้นขนาดนี้ตอนนี้มันแบบ คือต้นที่ผมพาดูเมื่อกี้ต้นที่ผมปลูกนะครับผมโอบไม่มิดแต่ต้นนั้นน่าจะสักสามคนโอบอะจากต้นขนาดนี้นะครับผ่านเวลามาประมาณสักยี่สิบกว่าปีเนี่ยโอ้โหยี่สิบปี โตเร็วมากแล้วแบบถ้าใครมีบ่อน้ำสวยๆแบบนั้นปลูกได้ต้นเนี้ยริมบ่อน้ำแล้วแบบมันเหมาะขึ้น ขึ้นไปก่อสร้างทำบ้านต้นไม้หรือว่าทำ อ่าระเบียงบนต้นไม้สำหรับทำเป็นร้านกาแฟกาแฟหรือว่าจะ ร้านเหล้าก็ได้เนาะแต่ว่าเคยคุยกับเพื่อนถ้า <laughs> ไปทำเป็นที่นั่งดื่มเหล้าข้างบนเนี่ยโอ้โหน่าน่ากลัวตกลงมาตาย <laughs> เอาเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันต้นนั้น ก็มาถึงแล้วนะครับต้นจามจุรีอินเดียหรือว่าต้นฉำฉาต้นก้ามปูเรานะครับต้นที่ผมว่าอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านผมนะครับ สวนผมก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับที่มองเห็นเป็นต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดูดิ มันแตกกิ่งก้านสาขานะครับขึ้นไปโอ้โหต้นนี้ผมเห็นมาตั้งแต่ ลำต้นมันเท่าขาผม ผ่านเวลามาประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ สัก อ่าสักยี่สิบเท่าไหร่ดีล่ะ อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีมั้งต้นนี้ น่าจะอายุของเขานะครับ ผมว่าประมาณสามคนโอบได้นะครับลำต้นเขาดูดิมันมันมีแตกกิ่งก้านสาขาแบบ ถ้ากินพื้นที่ก็คือประมาณผมว่าสักงานหนึ่งได้เลยนะเนี่ยมันแตกพื้นที่ไป <laughs> มันยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่าก็มีไม้อื่นๆที่ขึ้นใต้ร่มเงาเขาพอได้นะครับที่แทรกๆขึ้นไปก็มีต้นมะม่วง อ่าอย่างต้นนี้นะครับมะม่วง มะม่วงก็แทรกขึ้นไปได้พอได้นิดหน่อย มีต้นกระถินนรงค์ แทรกๆขึ้นไปได้นิดหน่อย แต่เขาเหมาะไหมอะผมว่าดูดิ เหมาะสำหรับแบบ ขึ้นไปทำ บ้านต้นไม้ได้นะครับ ทำเป็นระเบียงสำหรับร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ อะไรได้เลย ถ้าใครวางแผนนะผมว่ามีพื้นที่เหมาะๆบ่อนงบ่อน้ำเหมาะๆถ้าคิดจะทำร้านพวกอย่างนั้นนะครับ ก็ใช้ไม้ตัวนี้ได้ ไม้จามจุรีเนี่ย เพื่อเป็นโครงสร้างสำหรับทำเป็นร้านบนต้นไม้ได้เหมือนกันสวยงามเหมือนกันแต่ก็ระวังด้วยถ้าคิดจะทำแบบร้านลงร้านเหล้าเหมือนผมคิดนะครับเดี๋ยวเมาเหล้าแล้วตกลงมาตายในยุ่งเลย <laughs> แต่ตรงนี้เขาเป็นน้ำเนาะมันมีสองต้นนะครับตรงนี้และมุมอีกมุมหนึ่งต้นหนึ่งโอ้โหแต่กิ่งก้านสาขาใหญ่โตเหมือนกัน เพื่อนมาทีไรพาเขามานั่งตกปลาแถวนี้นะครับก็ พูดคุยกันเนี่ยแหละเออมันสวยจริงๆมันแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นไป เหมาะสำหรับไปทำบ้านต้นมงต้นไม้ ทำระเบียง ร้าน อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาดูไม้อีกหนึ่งชนิดซึ่งโตเร็วมาก ซึ่งเป็นคลิปแรกเลยแหละในสวนผมไม่ได้ทำต้นไม้ชนิดนี้เลยครับลืมไปเลยว่ามีชนิดนี้ในสวนตัวเองว่าตัวเองก็ปลูกมากับมือด้วยซ้ำไป ก็ลืมไปเลยพอดีมีมีบางท่านนะครับถามเข้ามาว่ามีไหมได้ปลูกไหมนะครับก็เออ นึกขึ้นได้ว่า นึกว่าตัวเองตัดทิ้งไปซะหมดแล้ว <laughs> เพราะไปปลูกในพื้นที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับก็มันมันโตเร็วเกินไปแล้วก็บดบังต้นไม้อื่นเนาะ ก็เหลือไว้เป็นบางต้นที่มันอยู่ริมบ่อน้ำแบบนี้แหละเขาแตกทรงพุ่มไป โซนน้ำไม่ได้ไปบดบังต้นไม้อื่นสักเท่าไหร่นะครับ โหสวยจริงๆต้นนี้อ่ะไปแล้วนะครับ